กับพี่ชายก็เอาปืน เอาอาวุธไปสมทบกับพวกปล้นตามแผนปล้นนั้นจะปล้นที่หมู่บ้าน ม่องลายอยู่ใกล้น้ำตกเอราวัณ ในท้องที่จังหวัดกาญจนบุรีเพราะมีบ้านผู้มีฐานะมั่งคั่ง ครอบครัวหนึ่งเหมาะที่จะปล้น เมื่อรวบรวมกำลังพลได้พร้อมแล้วก็ยกกำลังกันไปยังหมู่บ้าน ม่องลาย บ้านที่จะปล้นนี้ตั้งอยู่โดดเดี่ยวห่างไกลจากหมู่บ้านประมาณสิบกิโลสิบเส้น เมื่อคณะโจรปล้นไปถึงก็พากันบุกเข้าไปแบบสายฟ้าแลบ ไม่ให้เจ้าของบ้านตั้งตัวติด เจ้าของชายเจ้าของบ้านเห็นพวกโจร บุกรุกเข้ามาก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกเลยถูกพี่ชายของหมอชลอเอาปืนยิงเข้าใส่อย่างเผาเผาขน ทำให้ชายเจ้าของบ้านล้มลงดิ้นพลาดพลาด ฝ่ายนางเมียของชายผู้นั้นกำลังนอนอยู่ในบนกระดานข้างเตาไฟเพราะเพิ่งจะคลอดลูกใหม่ๆต้องนอนอยู่กระดานไฟตามตามธรรมเนียม เมื่อเห็นพวกปล้น บุกเข้ามายิงผัวตายก็ตื่นตระหนกส่งเสียงตะโกนให้คนช่วย ฝ่ายหัวหน้าโจรซึ่งเป็นเพื่อนกัน กับพี่ชายของหมอชลอนั้นได้รับสั่งให้หมอชลอว่า ใครนางผู้หญิงเร็วเข้าเสียงแหกปากมันจะได้ยินไปถึงชาวบ้าน เมื่อหัวหน้าโจรสั่งเช่นนั้นหมอชลอก็กาเข้าไปฆ่าผู้หญิงแม่ลูกอ่อนอย่างโหดโหดร้ายทารุณตายคาที่ และหมอชลอยังได้แสดงความเหี้ยมหาญอำมหิตให้หัวหน้าโจรได้เห็นอีก นั่นคือหมอชลอได้กาเข้าไปจับเด็กทารกแดงๆซึ่ง คลอดออกมาใหม่จนเด็กตกใจร้องแวะแวะแล้วหมอชลอก็โยนร่างทารกนั้นลงไปในกองไฟรวมทั้งเบาะเผาทั้งเป็นทารกน้อยอย่างเหี้ยมเกรียมโหดร้ายอย่างน่าสยดสยองเป็นที่สุด การกระทำการอย่างเหี้ยมโหดอำมหิตของหมอชลอ ทำให้หัวหน้าโจรพอใจอย่างยิ่ง ต่อไปหมอชลอจะต้องจะกลายเป็นลูกน้องที่มันจะใช้ ให้ทำการเด็ดขาดได้ตามคำสั่ง เพื่อสร้างความโด่งดังมีอำนาจไปทั่วให้ชาวบ้านทั่วไปเกรงกลัวเดชอำนาจของพวกมัน ความเหี้ยมเกรียมโหดร้ายของหมอชลอนี้ถ้าว่ากันตามหลักจิตวิทยาแล้วถือว่าเป็นการกระทำของวัยรุ่นคะนอง ที่อวดดีอวดเก่งคิดว่าตัวเองวิเศษเหนือกว่าคนอื่น ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษไม่ตระหนักถึงลึกซึ้งถึงกฎหมายบ้านเมือง ที่จะลงโทษถึงขั้นประหารชีวิต แต่เมื่อถึงวาระถูกจับกุม ลากเข้าหลักประหารนั่นแหละถึงจะรู้สึกกลัวตายร้องห่มร้องไห้เรียกว่า ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา การกระทำอวดเก่งเหี้ยมหาญฆ่าคน ได้ฆ่าได้แม้กระทั่งผู้หญิงและทารกแดงๆในในเบาะนี้ จัดเป็นวัยรุ่นจิตวิปริตอยากอวดวิเศษ ให้หมู่โจรด้วยกันเห็นว่าตนเก่งกาจ ใจเหี้ยมหาญเหนือกว่าใครๆพอที่จะก้าวหน้า เป็นโจรปล้นที่ทำงานใหญ่ๆต่อไปได้ นี่คือความรู้สึกตื้นๆแคบๆของคนหนุ่มวัยรุ่นทุกยุคทุกสมัย หลังจากฆ่าเจ้าทรัพย์ผัวเมียและลูกแดงๆตายหมดแล้วพวกปล้นก็รีบเก็บ กวาดเอาทรัพย์สินเงินทองภายในบ้านไปหมดสิ้น แล้วเอาไฟเผาบ้านขึ้นทุกจุดเพื่อเผาศพ เจ้าของบ้านทำลายหลักฐานจากนั้นพวกโจรก็พากันล่าถอยหนีไปอย่างรวดเร็ว เพราะเสียงปืนและแสงไฟที่ไหม้บ้านอาจจะทำให้ ชาวหมู่บ้านม่องล่ายกกำลัง ผู้คนมาช่วยเจ้าทรัพย์ก็ได้แสดงว่าพวกโจรปล้นก็กลัวชาวบ้านเหมือนกัน หลังจากแบ่งทรัพย์ที่ปล้นได้กันแล้วพวกโจรก็แยกย้ายกันไปต่างกำชับกันให้รักษาเรื่อง ปล้นไว้เป็นความลับ ฝ่ายหมอชะลอ กับพี่ชายเมื่อกลับถึงบ้านแล้วก็ทำตัวเรียบร้อยปิดบังความผิดของตนไว้ไม่ให้พ่อแม่รู้ วันเวลาผ่านมาตามลำดับจนกระทั่งวันหนึ่งเวรกรรมก็ตามมาถึง ดุจดุจสุนัขล่าเนื้อไล่ตามเหยื่อไม่เคยหยุดยั้ง พ่อแม่กับหมอชะลอในอดีต ชาตินั้นได้พากันล่องเรือนำโอ่งไปขายตามกิจวัตร ขณะที่หมอชะลอกำลังถ่อเรือขายโอ่งไปตามลำนั้นนั้นก็เกิดเป็นลมหน้ามืดหล่นตูมลงไปในน้ำลึก อันไหลแรงถึงแก่ความตายในชาตินั้น เรื่องหมอชะลอเล่าเรื่องลึกชาติได้ในสมาธิให้ฟังจบลมหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันก็ทำจิตเป็นสมาธิ พินิจพิจารณาใคร่ครวญดูด้วยกระแสญาณ ก็ได้รู้ว่านิมิตในสมาธิที่หมอชะลอเห็นเป็นเรื่องราวการลึกชาติ ของตนได้นี้ไม่ใช่เรื่องเหลวไหลไร้สาระ หากเป็นนิมิตจริง ที่แสดงเห็นถึงกรรมเก่าในปางก่อนที่หมอชะลอเคย กระทำไว้อย่างหนักหน่วง ใหญ่หลวง บาปกรรมอันร้ายกาจรุนแรงดังครั้งนั้นที่กระนำกระนำลงไปใน ไปครบองค์สามคือ การกระทำทางกายด้วยการฆ่าแม่ลูกอ่อนการกระทำทางวาจาด้วยการเปล่งวาจาพูดกันในระหว่างพวกโจรขณะเข้าปล้นฆ่า การกระทำทางใจคือวางแผนปล้นไว้ก่อน การกระทำครบองค์สามนี้ถือว่าเป็นบาปกรรมสมบูรณ์เต็มอัตราศึกยมบาลผู้รักษากฎแห่งกรรมก็ดี พญามัจจุราชผู้ตามล่าไล่เอาชีวิตคนบาปตามกฎแห่งกรรมก็ดี ย่อมจะไม่ลดหย่อนผ่อนโทษให้แน่ ผลกรรมชั่วอันร้ายกาจนี้เห็นที่จะตามสนองหมอชะลอมาทันไม่ในชาตินี้ไม่ช้าก็เร็ว ถึงแม้ใน ชาติปัจจุบันนี้หมอชะลอจะฝักใฝ่ศีลธรรมความดีด้วยการทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา ก็เห็นจะหนีบาปกรรม หนักนี้ไม่พ้นดูตัวอย่างในพระไตรปิฎกท่านมหาโมคคัลลาอรหันต์เจ้าผู้ทรงฤทธิ์แท้ๆยังถูกกำกล่าวตามสนองด้วยการที่ ท่านถูกพวกโจรทุบตีจนกระดูกแหลกนั่นปะไล หมอชะลอมีความกัดกลุ้มทุกข์ใจมากเกี่ยวกับนิมิตในสมาธิที่ตนลึกชาติได้นี้ กลัวบาปกรรมที่ตนทำไว้จะติดตามมาสนองในชาตินี้ ได้ขอร้องให้หลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันช่วยแนะแนะนำแนะแนวทางที่จะ แก้ไขวิบากกรรมอันร้ายแรงนี้ หลวงพ่อจรัญได้ให้อุบายโกศลวิธีว่า นิมิตที่เห็นในสมาธินั้น จะถือเป็นจริงจังไม่ได้เพราะเป็นนามธรรมไม่มีตัวตนมันเกิดได้ ด้วยอำนาจปรุงแต่งของจิตที่มีความสงบในระดับฌานโลกีเท่านั้น ยังไม่ใช่โลกุตระฌาน นิมิตเกิดในฌานโลกียังเอาแน่นอนไม่ได้เพราะเป็นฌานที่ยังมีตะกอนกิเลส ตัณหาอุปทานอยู่มาก ฉะนั้นอย่าไปสนใจนิมิตระลึกชาตินี้ให้ทำปัจจุบันอารมณ์ด้วยการเจริญสมาธิและปฏิบัติและพิจารณาหลัก อนิจจังทุกขังอนัตตาเกี่ยวกับรูปนามขันธ์ห้า ชีวิตจิตใจให้มากๆเมื่อจิตรู้ชัดลึกลงไปแล้วก็จะปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างได้โดยไม่ ไม่กลัวอะไรอีกต่อไป หมอชลอได้ปฏิบัติตามแต่แปลกจริงๆที่พอจิตสงบเป็นสมาธิทีไรภาพระลึกชาติได้นั้นก็กลับมากดให้เห็นชัดแจ้งอีก เป็นภาพซ้ำๆซากๆตอนเข้าปล้นฆ่าแม่ลูกอ่อน เหมือนฉายเรื่องเดิมดูแล้วซ้ำอีก ซ้ำๆอีกทำให้หมอชลอหวาดกลัวอดีตกรรมหนักมาก เพราะนั่งสมาธิกี่ครั้งก็เห็นแต่นี่นิบะนิมิตบาปนี้ติดตาติดใจไม่หาย หลวงพ่อจรัญจึงปลอบใจให้พยายามเจริญภาวนาต่อไปอย่าได้ท้อถอยเมื่อภาพนิมิตเดิน เรื่องเดิมมาปรากฏให้เห็นอีกก็อย่าไปสนใจถือเป็นพวกรูปเงาไร้สาระที่ จิตเจ้าเล่ห์แสนกลมันวาด ปรุงแต่งหลอกเล่นสนุกสนุกไปอย่างนั้นเองอย่าได้ไปยึดมั่นถือมั่นเพราะ สิ่งทั้งหลายจะยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ พยายามแผ่เมตตาและกรวดน้ำอุทิศไปให้เจ้ากรรมนายเวรเสมอๆซึ่งเป็นวิธีที่จะปรับพื้นฐานจิตให้ราบเรียบ สลัดคืนอุปทานที่ยึดถือไว้ให้หายไป เป็นการยกจิตให้พ้นจากความกลัวต่างๆและให้เพิ่มพูนการทำบุญสร้างกุศลให้มากๆแผ่อุทิศส่วนกุศลไปให้ทั่วสากลจักรวาลอันไม่มีที่สิ้นสุด วันเวลาผ่านไปยังไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับหมอชลอจนกระทั่งวันหนึ่งนายเจริญซึ่ง เป็นพี่ชายของหมอชลอได้เดินทางจากบ้านที่อยุธยามาเยี่ยมหมอชลอนายเจริญเล่าให้หมอชลอชลอฟังว่า พวกพ่อค้าไม้ที่กาญจนบุรีร่ำรวยกันมากเพราะไม้ไผ่กำลังมีเป็นสินค้าขายส่ง ออกนอกประเทศที่ขึ้นหน้าขึ้นตาเนื่องจากต่างประเทศต้องการมาก การค้าไม้ไผ่ได้กำไรงามเพราะลงทุนน้อย คนที่เราพี่น้องจะได้ร่วมทุนกันค้าไม้ไผ่ที่เมืองกาญ เห็นจะร่วมร่ำรวยกันใหญ่แน่ๆ หมอชลอเกิดความกระตือรือร้นทันทีเพราะมองเห็นทางที่จะร่ำรวยได้อย่างคนอื่นบ้างซึ่งเรื่องความอยากมั่งมีเป็นเศรษฐีย่อมถือเป็นธรรมดาของสมนุษย์ปุถุชนทั่วไป ที่ยังทำมาหากินยึดถือโลกธรรมแปด ประการอยู่ จะไปถือว่าเป็นเรื่องของเรื่องความโลภก็ไม่ถูกเพราะเป็นเรื่องการทำ หากินสร้างฐานะครอบครัวให้ มั่นคงเป็นปึกแผ่น ความโลภที่ถูกต้องนั้นได้แก่เห็นคนอื่นเขาร่ำรวยเป็นเศรษฐีไปแล้วไปปล้นไปโจรกรรมเอาของเข้ามาอย่างนี้ถือว่าโลภแน่ หมอชลอได้นำเรื่องนี้มาปรึกษาหลวงพ่อ จรัญวัดอมพรว่า เขาสมควรจะไปค้าไม้ไผ่กับพี่ชายที่เมืองกาญดีไหม เพราะการไปค้าไม้ไผ่นี้จะต้องอพยพครอบครัวไปอยู่ที่เมืองกาญจนบุรีด้วย เพื่อความสะดวกไม่ต้องห่วงหน้าห่วงหลัง ที่หมอจะไปตั้งหลักแหล่งค้าไม้ไผ่นี้อยู่ตำบลอะไรหลวงพ่อจรัญซักซึ่งซักถามซึ่งหมอพระชลอกล่าวเรียนว่าพี่ชายจะให้ไปอยู่ที่ตำบลม่องล่ายการน้ำตกกาญจนบุรี เมื่อได้ฟังคำตอบก็ทำหลวงพ่อจรัญสะดุ้งใจ เพราะหมู่บ้านม่องลายนี้เกี่ยวกับพันกับอดีตชาติของหมอชลอ ที่หมอชลอเคยไปปล้นฆ่าหญิงแม่ลูกอ่อนตายอย่าง สยดสยองในอดีตชาติมาแล้วอืม อ่า อ๋อเผอิญนะครับมันก็ต้องไปอยู่ตรงนั้นนะครับนะ ก็เวลาก็พอดีมันก็ หมดซะแล้วนะครับนะก็เหลืออีกนิดหน่อยนะครับนะเรื่องราวก็ ก็ไม่เป็นไรเราก็อ่านเราไปเรื่อยๆคุยไปเรื่อยๆนะ ก็ เพื่อให้ท่านผู้ผู้ฟังได้ได้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องตายแล้วไปไหนนะครับ ก็เรื่องราวต่างๆของบ้านเมืองก็ <coughs> ชุลมุนวุ่นวายนะครับก็ คนที่ไม่ได้ศึกษาธรรมะก็อย่างนี้แหละนะ ก็จะต้องมีความอยากได้อยากมีอยากเป็นมีความโลภความโกรธความหลง ไม่เข้าใจธรรมชาติแห่งชีวิต นั้น พวกเราท่านๆที่ได้สนใจธรรมะก็พยายามเอาตัวออกห่างปล่อยวางนะครับปล่อยวางอย่าไปยุ่งเรื่องราวต่างๆพวกนี้ มันเป็นความเรื่องของความแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน อำนาจทางการเมืองนะ ใครต้องการอำนาจก็จะมีทุกข์ไอเราอย่าไปยุ่งการเมืองเราก็จะมีความสุขตามวิถีของเรา ไม่มีเงินก็มีสุขได้ไม่มีอำนาจก็มีสุขได้ เรา พอใจในสิ่งที่มีที่ตนเองมีอยู่ อย่างที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงดำริว่า เศรษฐกิจพอเพียง มีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับครับก็เวลาหมดครับสวัสดีครับ